ตาเป็นไรครับผมพี่ตาเป็นไรแต่ก่อนนะฮะ
ตาพี่ฝ้าตาพี่เป็นต้อลม
ครับผม อ๋อตาเป็นต้อลมเหรอครับพี่
จ้ะ
อืมเป็นมานานแล้วยังครับต้อลมเนี่ยฮะ
มันก็เป็นมา นานเหมือนกันนะเพราะพี่ทำงานกับพัดลมไงที่ เช็คของอ่ะต้องเอาพัดลมเป่าตลอดเลยปั่นเป่าปั่นเป่า
อ๋ออาการต้อลมมันเป็นยังไงบ้างต้อลมมันมันเป็นยังไงบ้างครับต้อลมก็คือมันฝ้ามัว
มันตามฝ้า ฝ้า ตาตาฝ้าตามมัวเนี่ยเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ฝ้างั้นน่ะ
อ๋อน้ำตาไหลอยู่บ้างฮะมีน้ำตาไหลด้วยไหม
จ้ะ พอ ลมแรงๆก็น้ำตาไหล
เป็นมานานหรือยังครับพี่
เป็นมาประมาณปีสองปีได้เลยมั้ง
ปีสองปีแล้วเนาะแต่ว่ากิน บี จีเอ็ม
จ้ะ
ซอฟเจลเข้าไปสามสิบเม็ดก่อนใช่ไหมกินเข้าไปสามสิบเม็ดแรกเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างครับพี่
พี่ก็ว่ามันดีขึ้นนะ
อืม มันไม่มันมองเห็นชัดเจนขึ้นไหม
ว่ามันดี จ้ะ
มันไม่ฝ้ามัวเนาะแล้วก็สบายตาขึ้นเนาะ
จ้ะ
ประมาณนี้เนาะ
ถึงบอกเคยบอกให้พี่เขาสั่งให้อีกไหม
อืมอืม
แล้วก็แม่เขาบอกว่าโทรไปถามแม่ที่บ้านที่บ้านนครสวรรค์น่ะ
ครับ
แม่บอกว่า ถ้าดีจะซื้อมากินติดต่อเลยอย่าทิ้งมันจะได้ผลถ้าเรากินติดต่ออ่ะเพราะว่าอย่างนี้
อืมอืมอืมโอ้คุณแม่ก็รู้ดีจังเลยเนาะ พี่ชื่ออะไรนะครับเมื่อคืนนี้พี่ชื่ออะไรนะผมลืมละ
แม่เขา จ๊ะ
พี่พี่อะไรนะฮะชื่ออะไรนะ
พี่ชื่อวีนา
พี่วีนานามสกุล
วีนานามสกุลพี่เองนามสกุลพี่ วีนานินสนแต่ว่าพี่มาใช้นามสกุลแฟนไง
อ๋อพี่นีวาสังวานเนาะใช้นามสกุลแฟนเนาะ
จ้าจ้า
อืมอายุเท่าไหร่ครับพี่ตอนนี้
ฮะ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
พี่ทำงานบริษัท
ทำงานบริษัทอยู่ซอยอะไรนะฮะซอย
ซอยบุญมีทรัพย์
ซอยบุญมีทรัพย์นู่นเลยเนาะ อายุเท่าไหร่ครับอายุเท่าไหร่ครับปีนี้
จ้ะ อายุพี่ก็หลายแล้วกว่าแล้ว
สี่สิบกว่าเป็นต้อลมเนาะ
จ้ะ
เออเออแล้วรู้ได้ไงครับว่า บี จี เอ็ม ซอฟเจลแก้ปัญหาโรคตาของพี่ได้นี่ใครบอกครับผม
พี่หนุ่ยนั่นแหละพี่ธนงศักดิ์นั่นแหละเขาบอกเขา
อ๋อพี่หนุ่ยพี่ดำรงศักดิ์นี่เนาะ
นะเขาฟังวิทยุแหละ
จัดให้เลยเนาะ
จ้ะจ้ะ
จัดให้ไปก่อนสามสิบเม็ดเนาะถ้าเกิดว่ามีคะแนนร้อยคะแนนนี่ พี่จะให้คะแนนเท่าไหร่ครับผมเนี่ย บี จี เอ็ม ซอฟเจลนี่
เดี๋ยวก่อนตีให้กินให้หมดอันนี้ก่อนตี
เหรอแต่ว่ารู้สึกดีขึ้นอยู่เนาะ เพิ่งกินเอง
จ้ะจ้ะเพราะว่าอันเทศสามสิบเม็ดก็ยังไม่ได้ให้ให้กินอันนี้ให้นั่นเลย
อ้าวอ้าวโอเคแล้ว
แต่ใจพี่ก็พี่ก็ว่าพี่ดีขึ้นนะ
อืมอืมอืม
ความรู้สึกของพี่นะ
ครับผมครับ ถ้ากินแล้วบวกกับการพักผ่อนด้วยมันก็จะเห็นผลในระดับที่น่าพอใจเลยแหละเนาะครับพี่เนาะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
ขอบคุณนะครับคุณพี่ ครับครับสวัสดีครับ
จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะ